เทียบหาแนวเทียบหยอกเจ้าไฟเด้ว่าเอาเข้าใส่หู
อืม เอาซ้อม
เสียงเพิ่นดีจัง
ลุ้นเอ๋ยลุ้นมาอยากเห็นอยากหูผู้ใดจะสั่งมามวนสำนวนหวานพันต้องให้ลุ้นน้องเอากะสัน
เสียงดีบ่หมู่เจ้าว่า
ยังบ่ทันเห็นหน้าแต่ว่าใจไอ้วันคิดลำพันอยากพบพ่อพี่สาวโจ
หมอลำข่อยสู้อันหมอแคนก็สู้คัก
ให้เต่า เมือง ลุ้นให้ลุ้นใจยังคิดเอาบ่อยากเสื้อคำยายจ๋า
ว่าอย่าว่าเล่นว่าแห้งๆโลด
ว่าเสียงหมูเสียงหมาเท่ายายา
เราทวนอยู่มื้อนั้นเราบ่รอด
ก็ฮู้จัก
ย
เออเดี๋ยวถ่าเราถ่าแค้น
ลาวเอา
เราถ่าแค้น
เสียงคนจ้าจริงแท้ล้นนางฟังคักแน่แม่ยายยายเสียงซ่อนบ่ยอม
อืม
อันนี้เราวอร์มไว้ก่อน
ให้ดอกพบเห็น ได้อยู่แล้วมั้ย
เนี่ยมา
หาบ่ลืม
ไอ้ท่อง งวดนี้ผมให้เวลาเรา2 เดือนเด้อก่อนนี่ <laughs> ถึงแต่ผมมางวดนั้น
บ่ได้เว้าจัก
จะว่าบ่ได้บ่มาง่ายยันแล้วบ่ได้ก่อนนี่งวดที่แล้ว
ยาวเติบบ่
บ่ยาวปานใดดอกอ้าว
นั่งอีกแล้วบ่นั่งอีกแล้วบ่
เอายืนก็ได้ยืน
เอายืนก็ได้ นั่น ยืนเขาก็ยืนนำแล้วเว้ย
ลุ้นเอ๋ยลุ้นฟังแต่เสียงสำเนียงเยยพญาเปยปุ่นเปียบหาแนวเทียบยอกเจ้าไฟเดวเอาเข้าใส่หัว ลุ้นนางเอ๋ยมาอยากเห็นอยากหูผู้ใดจะสั่งมามวนสำนวนหวานคันพันต้องให้ลุ้นน้องเอากะสัน ยังบ่ทันเห็นหน้าแต่ว่าใจไอ้วันคิดลำพันอยากพบพ่อพี่สาวเจอให้เต่าเมือง รุ่นนางเอ๋ยใจยังคิดเอาบ่อยากเสื้อคำใหญ่จ๋า ว่าเสียงหมูเสียงหมาเท่ายายายอุ้ยเล่าเอา เสียงคนจ๋าจริงแท้รุ่นนางฟังคักแน่แม่ยายายเสียงซ่อนบ่ยอมให้ดอกพบเห็น ตาเป็นผมใบคอยสิคงเต้าขึ้นกับพี่สาวเดินพมรับขอบสวนและชวน เอิน รุ่นนางเอ๋ยเพิ่นนำเสียงสำเนียงตานคำหวานหวานบ่อยากเต่าและยานพี่สาวเล่าเขียดแค้น เอ้ย ที่คืนคง แม่นเต้าปังสิคืนคง เข้าสู่ปังนอน นางเด้อ ลุ่นน งเอ๋ย
นี่ ของแท้
จบอยู่บ่มัน
ได้เลย ได้เลย
บ่ได้เว้าจักมือดอกคือ
เสื้อมาม่วนแท้
นี่บัง
โอ้โห
เจ้ามาดงหมอลำนี่ฮะเจ้าเสียงดีคือเราไหมข่อยเอาเจ้าจักก่อนแหน่
ไป บ่สิบ่อยากอายสิ
ไอ้บ่อยากอายดอกเสียงให้เราลำให้เราฟังในแม่งเจ้าก็ได้
เอาแล้วก็อยากอายเล่าน่ะ
อืม
เว้าไป
โอ้ย
เอา
นั่นเว้า
เล่าก็เสียง
ลำ
ไป
ดีเนาะ
อืม
ข่อยมันเสียงแหบเสียงแหงเสียง
แม่
นั่นล่ะมันจังม่วน
แม่อยาก
อันคืออันเดี๋ยวนี้เสียงหูข้อแม่ลูกอ่อน
เสียงแหบมีเสน่ห์
อันกินตั้งแต่น้ำห้อนข้อข่อยลองมาลงอันนี้
แม่อยากฟังบ่อยากฟังเราลำบ่
อยากฟังตัวเนาะอาจารย์มาบ่ลำให้ลูกน้องฟังลูกศิษย์ฟังเฮ็ดจังไดล่ะบัด
อืม อืม เขาเป็นลูกศิษย์แม่สังเวียนนำอยู่แต่ได้เรียน
ขอบคุณขอบคุณ
จ้า
นำเราอยู่บ่อ๋อเป็นครูบา
ขอบคุณขอบคุณพี่น้อง FC ทั้งหลายแหละทั้งหลายเฉียวมุ่นน่ะล่ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดอันกดกระดิ่งกดสับหัวชิงไข่ให้น้ำเนี่ยได้แม่เด้อ
อืม
<laughs> ข่อยบ่จักดอก subscribe ข่อยจักตั้งหัวชิงไข่
สอง สองสองเท่านี่เฮ็ดช่องใหม่แม่นบ่นี่
อัน YouTube ช่องยายหม่องยายทอง Channel ขอบคุณค่ะ
นี่ เป็นเหตุเป็นไดกับพาผัวมาถ่ายคลิป เอาเจ้าเอาก่อนยังบ่นี่ ส่งท้ายสิ
มานั่น
อ่ะ
อาจจะละอัน
พี่ละ
มาว่าให้ข่อยเด้อบัดนี้
มาอย่างคะโอ้เปิดบอกค่ะเอาเอิญที่ล่ะ
มาว่าอันนี้
พี่
คู่หยัง
คุลี
เพื่อนซีของเรา
เพื่อนสีของเรา
เกินเรา
เพิ่นได้เสี่ยวเด้เพิ่นผูกเสี่ยวกัน
ยังไม่ ได้กดนะคะ
ยังไม่ได้กดค่ะ
เอาเดี๋ยว
ก็อดแล้วเนาะอายุหลายยังบ่เฒ่าอยู่
อารัมอันนี้ละ เสียงน้อยๆนี่ละแหลมๆนี่เป็นตะน้อย
66หนูก็บ่ทันฮอดอันบ่ทันฮอด60 อยู่
กระ กระ เดี๋ยวเปล่าเด้อ
ยังหลายปีอยู่จังสิฮอด ก็เฒ่ากว่าหมู่
นี่เฒ่าอยู่ไสบุ
วันนี้แม่เอ้ยแม่แม่เอ้ยแม่
ยับแม่ยับเข้ามานี่
เอ๊ะแสงไฟคือบ่แจ้งคือบ่นั่นฮะ เพราะว่าได้เปิดอันแสงมันบ่ฮึ
บ่มันแจ้งมันดรอปแสงซื่อๆยามถ่ายยามออกมามันอีกแบบนึง
เป็นคนออกแบบระเบียบออก
ใกล้อันนั้นโพดมันดังแห้ง
อืมอืม
เอาเก้าอี้อยู่บ่เอ่ยให้ยืนลำ
อ๋อให้เรายืน
ยืนละล่ะจังเสียงออก
แม่นั่งฟังอยู่หั่นล่ะแม่นั่งฟังอยู่หั่นล่ะ นั่งสะออนเรา
อาจารย์จะรอนเด้อ
นั่งสะออนเราอยู่หั่นล่ะ
จะอ้อนอยู่นี่ล่ะ
อืม
โอเคไป
โอเคครับ
บ่เฒ่าจักเทื่อเด้อ
ขอบคุณค่ะ อันดึงหันเห็นหมอลำสมพรเล่าว่า อันบอกคาดองอันผู้ว่ามาขอ อันข่อย ก็เลยย่านเล่าได้เลื่อน
อาจารย์ลำยังมันดีว่ายังมัน
ข่อยก็เลยย่านเล่าได้เลื่อนข่อยก็สิว่าผู้ว่ามาขอคือกัน
อืม
สิเว้ายากอีหยังเนาะ
จ้า เอาว่าไปอาจารย์ว่าจังไดก็ว่าได้เบิดดอก
เป็นผู้บ่าวให้ข่อยได้เด้อพ่อใหญ่ครู่
ครับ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 
ขึ้นแม่พ่อ
เนี่ยเจ้า
เอาหมอแก้
ยินบ่เราบ่พอใจเจ้าบอกว่าให้ผมเป็นผู้บ่าวให้พ่อใหญ่ท้องเรามีอาการเลย
พ่อใหญ่จะเป็นหมอจะเป็นผู้บ่าวให้ข่อยได้เด้อ
เออ
ไปพุ่นให้ทั้งพุ่นโลด
เออพูด
ต้องพูดเลย
เขาโอนให้ละเนาะ
โอนให้แล้ว
เปิดคอยขึ้นแค่ไหนลงให้สามเที่ยสี่เที่ยบ่ขึ้นเขาก็เศร้าตัว
เออเอาสิโอ้ขอโทษท่าน
เออ ผมเป็นเครียดเอามา
ขอโทษขออภัยวะ
แล้วมาวัดอีพี่เอ๋ยพี่ ละคุณพี่เอ๋ยขันว่าน้ำตาลย้วย ก็เอาผู้นี้เป็นผู้เบ้ากัน
เออได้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 
ขันว่าน้ำตาลย้วยสุกพาลงน้ำอ้อย เพิ่ม ยานลายเด่น ยานจะบ้านมาเข้าเฮิมเรื่องย้อนแดดที่ใหม่ทางในสมจังมาคาม แล้วคุณพี่เอ๋ยยานแต่ใจขันแกงน้ำลงไปคุณอยู่ในตุ่ม ยานพี่คมในคองมาอ่อนหวานโหยแต่ปลาย ลิ้น ยานลายเดียยานแต่ลิ้นฟ้าดินกามเสาโตคำแล้วแดดออกย่านพี่บ้านตั้งแต่นอกมาจอกหลอกเบา ให้นางลมลมผู้เดียว คุณพี่เอ๋ย ขันแมนใจบ่เลียวที่เกี่ยวง่ายสุดปลาย กลับคืนไปสาเดือนบอกแม่มายานางเอ๋ย เมือง น้องนี่แล้วน้องที่เพื่อพนวมทาเครื่องสมมาน้องสิแตงข้าดองถือหรือแพงนางสิเป็นผู้เว้า นางสิเป็นผู้เว้าขั้นทางเจ้าบอกแม่มา และเมื่อดังพี่กลับคืนเมื่อขันยาสามันลาเพิ่นหัวปีตง ยาได้โลเลใจเดือนสีใบ เด้อทาง อาย และอยู่ไปไกลขันเดือนหาตำลาใส่เพิ่นสิกาว ละขันอยากได้เมียชม ละไว้ไว้เตียงให้พี่ฟ้าวเอ้ย เด้อทางเจ้า อย่าอยู่ร้นเด้อทาง เจ้า อย่าอยู่ร้นโอ้ยแม่คน โอ้ยนาโอ้ยน้องเอ้ย ลันนา สั่นตัว ถ้ามันอยากได้ข่อยเมื่อบอกพอมาขออย่าสะล้อนั่นโดนย่านหมู่คนเขาเยย ปฏิว่าป้าดเอาลูกเขยมาไว้ในเฮือน จนมีลูก สังบ่ไปกูเว้าไทยบ้านให้เพิ่นเห็นนำปฏิว่าสนอกข่อยว่าต้องไปหาเว้าผู้เฒ่าผู้แก่ให้เพิ่นมาเป็นสักขีพยานแม่นแต่งบ่แต่งข่อยก็บ่ว่าหยังดอก แต่งหน่อยข่อยก็บ่ว่าแต่งหลายก็บ่ว่าว่าแต่ได้จัก3 ล้าน <laughs> เนาะขอบคุณขอบคุณนะคะ
ไหนได้ฟังอาจารย์แล้วคักแล้วเนาะ
ค่ะได้ฟังอาจารย์กะคักเนาะค่ะ
เอา
อาจารย์สรรหาแต่แนวดีๆมาเว้าสู่ฟังเด้ออาจารย์คิดคนได้เนาะค่ะอาจารย์สังเวียน
เอ้ยก็เว้าไปสู้กันฟังไปสละมองได้คิดได้ได้มองได้คิดบ่ได้คือเก่านั่นล่ะ
อ้าวบ๊ายบายพี่น้องแล้วจะมายามกันไหมครับขอบคุณครับ
บ๊ายบายขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากมาก